ร่วมงาน ชาวย่านคิดนิสิตจัดให้ แล้วก็เขตคลองสานก็ยินยินดี
ก็มีโรงเกลืออยู่แถว ของต้นไทรก็มีในสมัยนู้นตอนนี้ไม่มีแล้ว กระบวนการก็คือเราจะทำตามสายพานที่เห็นนี่ ฮะสายพานนี้ไปลงทางโน้นเสร็จแล้วก็จะไป ในกระเพาะมันก็มีกระเพาะ น้ำก็กระเพาะตักขึ้นมาก็ล้างน้ำล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เข้าไปที่โม่ โม่ให้ละเอียดนี่คือบด แล้วก็มาตากแห้งใส่ในยุ้งนั้นมาให้มัน ให้น้ำมันสะเด็ด แล้วก็มาแช่น้ำ แล้วก็ใส่ ในพื้นที่นะฮะ
น้องๆโรงเรียนไหนเอ่ย บำรุงวิชานะคะ จริงๆแล้วแกล้งไม่รู้จักนะคะ ไปยืมเก้าอี้บ่อยนะคะ จัดกิจกรรมที่นี่บ่อย ก็ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านอีกทีนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่อนุญาตให้ ทางภาควิชานะคะ มาจัดกิจกรรมกันบ่อยๆที่นี่นะคะ หวังว่ายังไม่รำคาญไปซะก่อนนะคะ กิจกรรมชาวย่านคิดนิสิตจัดให้นะคะ ครั้งนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ชื่อเต็มคือชาวย่านคลองสานคิดนิสิตจัดให้นะคะ จุดประสงค์ก็คือว่านะคะ เดี๋ยวนิสิตจะนะคะนำเสนอแผนที่มรดกวัฒนธรรมนะคะ ที่เป็นการจดบันทึก สิ่งที่มีคุณค่านะคะ ภายในย่านคลองสานนะคะ แล้วก็มานำเสนอให้ฟังนะคะ
ร่วมงาน ชาวย่านคิดนิสิตจัดให้ แล้วก็เขตคลองสานก็ยินยินดีต้อนรับโครงการนี้ด้วย ด้วยความจริงใจยิ่ง วันแรกที่ผมเข้ามา รับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเขตเมื่อ หก ตุลาผมเข้ามานี่ครั้งแรกก็ หัวใจตรงกันกับทางที่นิสิตจัดเลยว่าผมอยากจะพัฒนาบริเวณนี้ให้เป็น ถนนคนเดินบ้าง เป็นที่ให้คนมาเดินเล่นและมีความสุขบ้าง แล้วก็เป็นที่ที่ให้ประชาชนอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็สวยงาม มีจิตใจที่ดี วันนี้เป็นโอกาสที่เหมาะนะครับที่ทาง คณะสถาปัตย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ให้เกียรติแล้วก็ได้ให้ความกรุณา เมตตาต่อชาวคลองสานจะมาจัด กิจกรรมที่สำคัญที่เป็นแผนแม่บทที่จะพัฒนาบริเวณนี้ ให้เป็นที่ อยู่ของ ชาวชุมชนที่มีความสุขมีความสบายและก็มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ วันนี้ก็ ผมก็เต็มใจแล้วก็เลย มาร่วมงานในวันนี้นะครับ เพื่อเพื่อให้เป็นตามคำสั่งของดรนิรมนนะครับผมก็ขอเปิดเปิดงานชาว โครงการชาวย่านคิดนิสิตจัดให้ของ ชาวคลองสานครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ไม่ใช่คำสั่งนะคะท่าน <laughs> แต่แล้วเดี๋ยวคอขาด อ่าค่ะ ก็เดี๋ยวขอเป็น moderator แทนน้องเหมียวกับน้องบิ๊กเลยแล้วกันนะคะ เพราะเขาจะต้องเป็นคนนำเสนอนะคะ ผลงานแผนที่มรดกวัฒนธรรมนะคะ ที่ได้จากการลงพื้นที่สำรวจนะคะ ในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะเอ่อเนื่องจากนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในวิชาการเรียนวิชาอนุรักษ์เมืองนะคะ ที่เป็นวิชาบังคับของนิสิตปีสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ไม่ต้องยั้งนะคะ มีข้อมูลอะไรผิดพลาดนะคะ ก็สามารถติชมกันได้นะคะ เพราะว่าเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ของนิสิตนะคะ